สวัสดีครับบาโกสุริโยบางทาครับ บรรยากาศครับไหว้พระครับไหว้พระ
นี่มาไล่หนักๆเงินบาท
มือนั่นน่ะชอบคอยปิด
ใส่พ่อเต้ยก่อนในคันพ่อขึ้น
พ่อเอ็มซีเป็นฝากมา
เพลงโซ่เพลงเดียวแล้ว
ตกห้านแม่หางยังไหม
เออเทียนมือเทียนหาไปมันอุ้มผู้สาวน่ะมันอุ้มผู้สาวแล้วไม่ดี
ที่แดนเซอร์โต๊ะเลย
ตกกอง
ฟังหมอลำก่อนเลยจ้ะยินโตได้เฝ้าเมื่อเลยถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งไหนไปที่
เห็นคอนเทนต์เด้อเห็นคอนเทนต์แม่มาหอดแม่แม่เห็นคอนเทนต์คอนเทนต์นี่คอนเทนต์นี่คอนเทนต์นี่เอาแม่ไปออกช่องพี่ประท่านนี่แหละคนลงหลายๆแม่
โอ้ยอะไรช่องดัง
คือนี่ดีสร้างช่องนี่คือก่อนเนี่ย
บ้านเมียผมอยู่ใกล้ๆนะครับ
เอาบ่
สำหอมาเลย
อยู่สี่กิโล
พ่อโจอะไรบอกพ่อโจร้องเพลงเอียงแต่เราร้องเพลงเดียวเรากับเมียอยู่
บอกให้ร้องก็ไม่ร้อง
บอกว่าให้พ่อให้พ่อขึ้นใส่เต้ยก่อนในทีนี้กูจะคุยก่อนเต้ย
เออเนี่ยจะก่อนนึงอะเลยเนี่ยจะก่อนนึงอะอุ้ยขึ้นยังขึ้นจะคอนเสิร์ตเบิร์ดปีไม่ค่อยเจอ
เสียเราออกฉากใด
มาไหนพ่อที่
โอ้ย
พอพญามีแล้ว
เห็นมาไหนพ่อที่ไร
ขึ้นโอ้ยอย่ามาขึ้นคู่หลานทองก็เจอสิมาเบิ่ง
ให้กำลังใจลูกสาวให้กำลังกำลังใจ
คือหนาวเดี๋ยวอุ้งเองหนาว
ผมมาสามหมื่นเลยลูก
ลุงประธาน
แมนมาโอมาหลอกกันไปหาอยู่พัทยาด้วยไปไทยที่
ระยองระยอง
เออระยองระยอง
บกส
ไปไทยเรื่องผู้ว่านสะอื้นเมื่อนั้นเพิ่นมีจากเมื่อเอาเงินให้อีหลาอีหลาบ่บ่เอาความเด้
วันนี้
อีหลาบ่เอาไทยน้ำหน่อยๆพ่อบ่เอาน้ำเพิ่นดอกเพิ่นบ่แต่ว่า
วันนี้มาให้ในนามขายอ้อนะผมมาในนามขายอ้อสามหมื่นครับผมขายอ้อในนามสามหมื่น
มีผมพอดีเต็มบอก
หนาวเนี่ย
คือหนาวแห้งอุ้งอิง
นักแสดงไทยว่า
เย็นร่มแห้ง
หนาว
วันนี้สุดอุญุอาญาอุ้งอิงตอบโจทย์แห้งเลย
แมน
วันนี้เราเล่นอยู่อะไรนั่นโพสีสุวรรณ
ครับบ้านบ้านไม่เท่า
มันไม่เท่า มาแม่เฒ่า
เอาคนใส่
คนทางนครพนมบ่นสกล
แม่บอกแล้วนี่เนาะ
เราเป็นคนทางไหนเจนนท์อันเราเป็นคนบ้านไหนครับ
เราเป็นคนบ้านเพง
บ้านแพงนครพนมบ่
นครพนม
ว่าแล้วเห็นบ่ข่อยคล้ายถือไปเท้าบันไปเท้าผม
ก็บ้านเราอยู่บ้านเพงนี่
บ้านข่อย
แต่ว่าคนละเพงกับบอสโจดิ
เออบ้านข่อยอยู่ติดโขงเด้อยู่ติดทางโขงคุณ
เบิ่งเลย
เจ้าหูจักบ่
เบิ่งเลย
โอ้ยนครพนม
<laughs>
ยืนเฉยๆเลยให้ให้ทีมงานเดินผ่านสี่ล้านคนดู เอาแม่เอาลองลองมึงบ่เจ้าลองคลิปให้เนี่ย
หนูไปแต่งหน้าก่อนนะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนี่นี่เอาลองจะคลิปนี่เอา
กลับง่ายบ่ล่ะคือบ่เอาเต็งหน้าคือบ่เอาตอนเต็งหน้า
จะคลิปนี่เหนียว
ไอ้นี่อยู่ข้างหลัง
เอิ้นอย่างเดียวว่าเบิ่งเกี่ยวเอาจะคลิปได้คลิปเดียวตอนนี้คลิปเดียวกำลังดูเยอะ
เดี๋ยวกับพ่อโจย่างกับผู้หญิงไป
ยางกายซื่อ
เมื่อมาคลิปนี้จะมีคนมึงพ่อ
ลาดบ่
พ่อแสนวิวบ่
แขนยังผ่านอยู่นะบ่แล้วว่าบ่พ่อว่าพ่อโจเขานะ
เอา มา เจ้าพ่อ
พ่อโจเขา
ปอบดำครับพี่ประธานห้างย่างไก่หัวมารถมา
เอ๊ะกล้องไหนกล้องไหน
กล้องกล้องนี้ค่ะ
เอาผู้ใดประธานประธานห้างย่างบ่ย่างครับ
พวกยุกากากเลยกินเป็น
เขายืนเขายืนเพิ่นเพิ่นย่าง
อ่าลองดูว่าคลิปนี้ประมาณเท่าไหร่พี่เราจะไปมงยุเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จอ่าพี่ประธานดูแล้ว
ดูหัวแชร์เลย
อ่า
ถ้าถึงร้านล่ะอ่ะ
อันนี้ไปถึงอิสราเอลแล้วบางคลิป
ร้านล่ะ
คลิปนี้ถ้าถึงร้าน
มีการบนกันเกิดขึ้นแล้วบัดนี้
จะได้ห้อง
อาบน้ำอาบน้ำแข็งแล้ว
ย่างย่างทุกคลิปไปย่างทุกมืออยู่
หัวอะไรวะ
อ่าย่างมาหวาดลงแบบเก๋าหลายนะ
อ่า
ไม่กลัวที่มันลงมือคิดฟันเห็น
อัพเลยลงแล้วอัพเลยเอา
มาอีหล่ะไปยืนทาง
เออเอาลองพิสูจน์ดูเอาแค่แค่เดินดูเดี๋ยว
ผมว่ากับเมีย
แม่แม่ยืนอยู่ห่างก่อน
ไม่ไม่เยอะไปอีก
บัดนี้คนมาเป็นล้านมันก็จะว่ามันอีกได้บัดนี้คนบางย้อนคอย
เออ
เสียไปดิ
เออเออ
อ่ะ
ยาวผิดด้วยครับ
ต้องมาดป่ะครับดิ
หมอมันก็ยืนเสื้อหนึ่งสองสาม
ลงเลย
ได้สม
คือหากินไง
ลงมาคนอยู่พ่อแขนมาเอาเออท่าเลยเอาไอ้นี่เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเลยนี่เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเลยนี่เดี๋ยวเออเจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเมืองมาคลิปนี้สิบคนมาพ่อพ่อเสียเออพ่อพ่อยังไงเอาเลย
บ่ได้บ่
มีแต่ยางกับลมสิ
เอาลงช่องมีประธานเนี่ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาเจ้าลงช่องมีประธานให้พวกมีหนังเอาเออเอา
ย่างย่างคือกันนี่แล้ว
ย่างคือกันอีก เอาย่างคือกันมันยังเสมอกัน
เอาลงช่องมีประธานมาเดี๋ยว
เอาเจ้าคือกล้องน้อยแท้
อืม
เอาเป็นกล้องนี่มีอย่าง
กล้องน้อยแท้กล้องนี้ก็น้อยแท้
จิกเล็กแห้งเลย
จิกลิกไรจิกลิกไร
ยางออกก่อนเลย
เราก็การแห้งหนาแล้ว
ยังแนมเราบอกยังไง
เดี๋ยวให้เฮ็ดจะไหน
แล้วแต่
เออ
ลบบ่
แล้วพ่อ
งอลบบ่
บักแก้วดิเดินบักแก้วมาเร็วเดินบักแก้วมาเออ
โอ้
เดี๋ยว
จิบก่อน
เดี๋ยวเดินบักแก้วมา
โอ้ยนะ
อันนี้อันนี้ลงช่องที่ประธานเนาะลงช่องเปิดที่ประธานห้าง ช่องประธานห้างคนติดตามเพจเพจแท้มากกว่าล้านคนอ่าพอดีใส่ครับนี่แหละ
ดวลกันวะคลิปนี้
เฮ้ยคลิปนี้ดวลกันแล้วเออ
สู้เรา
โอ้ยบ่ได้ผมสู้เราบ่ได้ดอกว่าเราโอ้ยเจ้าพ่อเจ้าพ่อเลี้ยวกับเจ้าพ่อติ๊กต็อก
มามาเก็บหน่อยเอาเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เงาไปตะเบิ้ง
รอคนสูงที่สุด
รอพระเอกกัน
เงาไหม
รอกันเงาลง
พี่แหลมฉบับ
ใช่แหลมสารันแหลมสารัน
พี่แหลมฉบับ
ก็ไปเปลี่ยนชื่อเขามาอีกแล้ว
เอาปกติเราก็เออ
แหลมยังก่อนแหลมสารัน
พี่แหลมจะบัง
ไม่ใช่แหลมสารัน
คือเห็นไงแต่เห็นคลิปเขาเห็นนี่ยังไงย่างไกลกันนี่เนี่ยโอ้
เจ้าอยู่คอมเมนต์มาจากไหน
สิมีคนเมืองอยู่ติวะ
ก็ไปยังเห็นไปเห็นคลิปก็บอก
ชุดเป็นแแต่มาแล้ว
เอ้ยล่ะมาไปเอออ้าวมีอะไรอ่ะของมัน
ยางค่อยๆยางไป
ไปเลยได้นี่
เ ห้าสี่สามสองหนึ่ง action เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านไปให้แล้วท่าน
ยาวแต่งตัวมาตั้งแต่แล้ว
เห็นแล้วออกงานก็ได้ตัว
มีอะไรอ่ะ
แจกได้ปะ
อ่านเลยครับ
เนาะ
เป็นวิธีเลยมันจะมีคนเมืองก้อนหาเมืองอยู่เลย
ครับโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ ลําเพลิน OFFlCAL ครับพี่น้องครับ
ฆ่ากันเลยครับเอา
คลิปนี้ครับฝากไว้ครับเข้าไปติดตามในช่อง TikTok เข้าไปติดตามในช่องสาวน้อยลำสาวน้อยเตยเสด็จของบอลโจนะครับของประธานครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ